กันอีกครั้งนะครับกับช่องบอนสีของนายโทนี่นะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ถ้าเพื่อนๆเผลอ ดึงเจ้าบอนสีของเราดึงแรงไปหน่อยจะทำยังไงดีครับ ใบหลุดออกมาจากต้นนะครับ ครับ ถมยาต้นนี้นะครับ ผมก็ดึงหลุดออกมาเหมือนกันเมื่อสักประมาณเกือบเดือนที่แล้ว อันนี้คือใบเก่าของเขานะครับ ผมก็เอามาแช่แช่ในอ่างน้ำแช่แบบเนี้ยนะครับ สักพักหนึ่งเขาก็งอกใบนี้ออกมานะครับ เป็นใบใหม่ มีรากงอกด้วยนะครับ แล้วดูแล้วตอนกำลังจะมีใบใหม่ มีหน่อใหม่ มีเขี้ยวด้วยนะครับ ก็ นะครับ ใครที่เผลอดึงแรงไปหน่อยนะครับ ลองหาอ่างบัวอ่างน้ำแช่ไว้นะครับ ลองดูนะครับ แล้วเขาก็จะงอกใบใหม่ออกมานะครับ ก็ สั้นๆนะครับ แค่นี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาเผลอที่เราเผลอดึงนะครับ บอนสีหลุดออกมาจากต้นนะครับ ก็ ใครชอบนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามสำหรับช่องบอนสีของนายโทนี่นะครับ ก็แก้ปัญหาง่ายๆครับ แช่แช่นะครับ ถ้าเรามีอ่างบัวนะครับ สักอ่างหนึ่งไว้หน้าบ้านนะครับ ลองดูนะครับ หรือหรือถ้าใครอยากทดลองนะครับ มีบอนสีเยอะนะครับ ลองดึงหลุดมาแล้วลองมาแช่ดูนะครับ เผื่อเราจะได้ต้นใหม่ขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ว่าผมก็แช่ไว้เยอะแยะเลยตะกวักมรกตแล้วก็ยังมีบอนสีอีกนะครับ อีกต้นหนึ่งเผลอดึงแรงเหมือนกัน อันนี้ก็แช่มาประมาณสามอาทิตย์ละใบยังเขียวอยู่นะครับ รากยังออกไม่ดี นะครับ เคยดึงขึ้นมาดูแล้วเนี่ยปล่อยเขาไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ารากเขาออกแล้วก็งอกใบใหม่นะครับ จะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แก้ปัญหานะครับ การที่เราดึงนะครับ ดึงบอนสีหลุดออกมาจากต้น ไม่ต้องตกใจ แช่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เป็นต้นใหม่นะครับต้นนี้เดี๋ยวผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับร้อยงอกอีกสักใบหนึ่งเดี๋ยวค่อยเอาลงกระถาง นะครับ ก็วันนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาถ้าเราดึงบอนสีหลุดออกมานะครับ แช่น้ำแช่น้ำแล้วเราก็จะมีบอนใหม่นะครับ ต้นใหม่ให้เชยชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ